ขณะเดียวกันนะคะตำรวจสภ.เมืองยะลาก็ตรวจจับปรับจริง พร้อมรณรงค์เรื่องของลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วง 10 วันอันตรายเทศกาลปีใหม่ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 9 ของการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุเทศกาลปีใหม่ 10 วันอันตราย เพื่อที่จะกระตุ้นเตือนสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนในการใช้รถใช้ถนนด้านความปลอดภัยตำรวจจราจรสถานีตำรวจเมืองยะลานะคะยังเข้มข้น กวดขันวินัยจราจร 10 มาตรการหลัก ตรวจจับปรับจริงค่ะ โดยเฉพาะการสวมหมวกกันน็อกใบขับขี่ การดื่มไม่ขับค่ะ และอื่นๆอีกด้วย เพื่อที่จะลดอุบัติเหตุทางถนน รวมทั้งการตรวจยาเสพติดอาวุธ เรื่องของวัตถุระเบิด บุคคลต้องสงสัยในด้านของความมั่นคงสำหรับในช่วงรณรงค์ลดอุบัติเหตุปีใหม่ 2568 สะสม 7 วัน ระหว่างวันที่ 27 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2568 จังหวัดยะลาเกิดอุบัติเหตุทางถนนจำนวน 26 ครั้ง ในพื้นที่อำเภอเมืองยะลา 12 ครั้ง อำเภอรามัน 3 ครั้ง อำเภอกรงปีนัง 1 ครั้ง อำเภอยะหา 5 ครั้ง อำเภอเบตง 5 ครั้งค่ะ มีผู้บาดเจ็บนะคะ รวม 28 คน และยังไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะ